สนับสนุนโดย ไอ บี เอฟ ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์
เลือกตั้งก่อนปฏิรูป อย่างน้อยจะได้รู้ว่าเอ่อนักการเมืองจะได้เตรียมตัวยังไงอะไรยังไงไง
ถึงเลือกตั้งมาถ้าเขาไม่รับกฎไม่ไม่รับตามที่เขาต้องการเดี๋ยวก็ยังไงก็ต้องยุบเหมือนเดิมถ้าอยู่ตอนนี้มันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าประชาชนเขาจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเยอะกว่านี้รูปไหนแบบไหน ถ้าประชาชนไม่ไม่ยอมรับแต่เขาจะยอมรับไหมยอมยอมรับที่ที่ประชาชนที่ต้องการแบบไหนเขาเขายอมรับมั่งไหม เขาเคยถามประชาชนไหมว่าต้อง จะต้องการนโยบายอย่างนี้ทำตามอย่างนี้แต่เขาไม่ทำตามนะของประชาชนเนี่ยยังไงก็มีค่าเท่ากันเหมือนเดิมความคิดของพี่ว่ามันมันมันไม่ใช่ว่าประท้วงกันอย่างนี้หรือทำกันอย่างนี้มันก็ไม่หมดอยู่ดีถ้าตราบใดว่าคุณยังไม่ไม่ยอมรับ
ก็น่าจะต้องมีก่อนนะครับ ถ้ามีหลังผมว่าก็เหมือนเดิมอะครับ ถ้าเลือกตั้งแล้วยุบสภาเลือกตั้งไม่ต้องยุบดีกว่าครับ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันเหมือนเดิมทุกอย่างอะก็เอาง่ายๆคือว่ามันต้องแก้ก่อนถึงจะเลือกอะครับสำเร็จหรือเปล่าครับผมว่าถ้ารัฐบาลยังเป็นอย่างนี้ผมว่ายากครับ ก็ดูแล้วเขาไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นนะครับไอ้คุณสุเทพอะไรเนี่ยผมผมไม่แน่ใจนะครับเอาว่ายังไงแต่ผมเท่าเท่าที่อ่านข่าวหรืออะไรดูอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องจริงที่เขาพูดผมว่าเขาพูดเรื่องจริงทั้งนั้นนะเท่าที่ผมอ่านอ่านดูนะอ่ามันอยู่ที่คนที่เขามาเป็นใครอะใช่ไหมครับอ่าเอาจริงแค่ไหนอะไรเงี้ยคือเรื่องที่เขาพูดมาทุกคนในสังคมมารู้หมดแหละว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ก็ไม่รู้ว่าที่เขาออกมาขนาดเนี้ยมันจะทำได้จริงขนาดไหนยังไม่รู้ คือถ้าทำได้จริงอย่างที่พูดอะทุกอย่างมันดีแน่นอนมันดีอยู่แล้วอ่าถ้าทำได้จริงนะมันดีอยู่แล้วอ่าดีทุกอย่างอะครับ แต่ทำได้จริงหรือเปล่า แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยรับรับรับได้หรือเปล่ามันก็ต้องแบบใหม่คือถ้าเลือกแบบเก่ามันก็เหมือนเดิมทุกอย่างอะครับมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ผมเด็กๆอะ
ช่วงที่สองชนทุกปัญหากับสามารถนะครับช่วงค่ำของวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราอยู่กับประเด็นที่หลายคนอยากจะรู้นะครับว่า สอง กุมภาพันธ์ ห้าเจ็ด จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นหรือไม่เพราะว่าวันนี้อย่างที่เกริ่นไว้นะครับ ผู้นำเหล่าทัพอย่างน้อยสามคนไม่มีใครพูดเลยนะครับไม่มีใครแสดงความมั่นใจว่าวันที่สองกุมภาพันธ์จะมีการเลือกตั้งเราไปฟังความเห็นของคนที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับวงการของนักการเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับอดีตก็คือรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับอาจารย์คัมภีร์ดิษฐากรตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วอาจารย์คัมภีร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์และก็ท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับอาจารย์รู้สึกยังไงกับสถานการณ์ณขณะนี้ถึงแม้ว่าจะมีพระราชกฤษฎีกาแล้วมีการกำหนดวันที่สองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดเลือกตั้งแล้วแต่ดูเหมือนว่าวันนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าพูดเลยนะอาจารย์ว่าวันที่สองจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็ก็คงแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งขณะนี้ก็มีองค์กรต่างๆนะครับรวมทั้งทางกลุ่มของผู้ชุมนุมชน ผู้ชุมนุมนะครับก็ยังอยากจะให้การเลือกตั้งเนี่ยเลื่อนออกไปแต่ในส่วนของรัฐบาลเองรวมทั้งในส่วนของ เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเองก็ยังเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในวันที่สอง
ครับ
ซึ่งถ้ามาดูกระแสทั้งสองส่วนแล้วผมก็คิดว่าขณะนี้หลายส่วนค่อยมีความคิดเห็นเพิ่มมากขึ้นว่า จากเมื่อก่อนนี้นะครับสักอาทิตย์กว่าๆนี้บอกว่าการ การจะเลื่อนนั้นก็สามารถทำได้ตามรัฐธรรมนูญมาตราสามกับมาตราเจ็ด แต่วันนี้ก็มีการเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับว่าสามารถกระทำได้ถ้าเกิดจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปนะครับ
ครับ
โดยใช้มาตราหนึ่งแปดสี่กับหนึ่งแปดเจ็ด
ครับ
นะครับที่สามารถที่จะเลื่อนออกไปได้ก็คงจะต้องดูนะครับจากกลุ่มของผู้ชุมนุมในขณะนี้โดยเฉพาะ คุณสุเทพเลขาธิการกปปสนะครับว่า
ครับ
จะไปสร้างความเข้าใจกับกลุ่มต่างๆแล้วก็หาแนวร่วมเพิ่มมากขึ้นอย่างไรครับ
ครับอาจารย์คัมภีร์สุดท้ายคนที่จะตัดสินว่าวันที่สองกุมภาเนี่ยจะมีการเลือกตั้งหรือเปล่ายังอยู่ที่รักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ครับใช่
ครับ
ก็ยังอยู่ที่รักษาการท่านนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับที่จะเป็นคนที่จะต้องกราบบังคมทูลว่าถ้าเกิดจะเลื่อนก็จะอาจจะต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเลื่อนเพราะเหตุอะไรก็อยู่ที่ตัวท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ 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 ครับอาจารย์อาจารย์คัมภีร์อาจารย์มองว่าณขณะนี้ข้อดีข้อเสียนะสมมุติว่าระหว่างการเลือกตั้งวันที่สองกับยังไม่ต้องเลือกตั้งวันที่สองเดือนหน้าปฏิรูปก่อนอย่างที่กปปสเขาเขาเรียกร้องอาจารย์ว่าข้อดีข้อเสียมันมันอันไหนมันเป็นยังไงบ้างอาจารย์ในมุมของอาจารย์ฮะ
ครับ เอ่อ คือตอนนี้ ก็ มีความคิดเห็นว่าขณะนี้นะครับกลุ่มชนที่เกิดเกิดความคิดเห็นหลากหลายว่าการเมืองของเราเนี่ยเป็นการเมืองที่มีปัญหา
ครับ
ทั้งในเรื่องของการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็ดีทั้งในเรื่องของการ คอร์รัปชันก็ดีเป็นประเด็นที่ทุกคนก็ให้ความสนใจว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญ
ครับ
คราวนี้เมื่อเป็นประเด็นสำคัญปั๊บเนี่ยนะครับเราก็จะไปไปเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์
อืมอืม
ถามว่าเลือกตั้งแล้วนะครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันยังคงอยู่เราจะทำอย่างไรกัน นักวิชาการก็มีความคิดเห็นว่า
ครับ
ก็ทำควบคู่กันไปโดยเฉพาะกลุ่มของท่านอาจารย์ธงทองก็บอกว่าก็ทำควบคู่กันไป
อืม ครับ
แต่ให้ทำสัญญากันว่าจะต้องมีการปฏิรูปนะแต่ถามว่าการให้คำสัญญาเรื่องของการมีการปฏิรูปนั้นมันไม่มีกฎหมายอะไรรองรับ
ครับนั่นนะสิอาจารย์
ถ้าการเลือกตั้งเลือกไปก่อน
ครับ
ถ้าการเลือกตั้งเลือกไปก่อนคนที่เขาได้รับการเลือกตั้งมาเขาก็ต้องบอกว่าเขาได้รับฉันทานุมัติแล้วให้เลือกตั้งมาเขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญกำหนดเขาก็อยู่ไปได้สี่ปีไอ้เรื่องของการปฏิรูปอาจจะทิ้งไว้ก่อนหรือไม่สนใจเลย
อืม ครับ
ก็ย่อมที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็มีความกังวลว่าถ้ามาเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้น
อืมอืม
การปฏิรูปมันก็ไปไหนไม่ได้นะครับก็เหมือนกับทานไอติมเอาไอติมออกมาแล้วนะครับถ้าไม่ดูดมันก็เสียของไปเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดให้หมดแท่ง
ครับ อืม ครับนั่นน่ะสิอาจารย์ฮะ อาจารย์มันจะมีทางออกไหมมันต้องมีตัวช่วยอะไรหรือเปล่าคือคือวันนี้ถ้าฟังจากโมเดลอาจารย์ธงทองจันทรางศุที่ว่านะครับก็คือว่าคล้ายๆกับสองกุมภาเนี่ยเดินหน้าเลือกตั้งไปก่อนแล้วก็
ครับ ครับ
ผู้ผู้ที่ชนะเลือกตั้งก็จะเน้นเรื่องการปฏิรูปปฏิรูปประเทศก่อนเป็นสำคัญ
ครับ
แล้วใช้เวลาสองปีอาจจะราวๆนะอาจารย์จากบวกลบแล้วแต่
ครับ
ก็หลังจากปฏิรูปเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ยุบสภาอีกรอบหนึ่งไปเลือกตั้งอันนี้คือโมเดลที่ฟังจากอาจารย์ธงทองสรุปมาวันนี้
ครับ ฮะ ครับ
อาจารย์คิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยประชาชนในฐานะเจ้าของเจ้าของอำนาจอธิปไตยเอาเจ้าของอำนาจประชาธิปไตยเนี่ยจะรับสภาพนี้ได้ไหมอาจารย์หรือประชาชนอาจจะบอกว่าเอาละถ้าคุณจะทำยังไงก็ตามปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจปัญหาอะไรทั้งหลายคุณต้องทำควบคู่กันไปด้วยมันจะยุ่งไหมอาจารย์
ครับ ผมก็ว่ามันจะยุ่งโดยเฉพาะการใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่น้อยเลยนะครับ
นั่นนะสิอาจารย์วันวันนี้ครม.
ถ้าอีกสองปีหรืออีกปีกว่าๆที่
อนุมัติไปแล้วสามพันแปดร้อย อาจารย์ สามพันแปดร้อยล้านอาจารย์
ใช่ครับ นั่นสิถ้า สามพันแปดร้อย เนี่ยเอามาช่วยเหลือคนจนในขณะนี้ไม่ว่าจะเรื่องของยางพาราก็ดีในเรื่องของการจำนำข้าวก็ดีเนี่ย
อืม ครับ
มันก็สามารถที่จะมาช่วยเหลือตรงนี้ได้แต่บอกว่าเลือกตั้งมาแล้วปีหรือสองปีหรือปีครึ่งนะครับแล้วให้มีการเลือกตั้งใหม่
อืม ครับ
เอ่อจะไปเลือกตั้งเพื่ออะไรอะครับ
อืมนั่นนะสิอาจารย์ฮะหลายคนก็ก็ตั้งคำถามนี้เหมือนกันเหมือนที่อาจารย์อาจารย์ถามนี่แหละว่าแล้วไปเลือกตั้งทำไมแต่ว่าด้านหนึ่งเขาบอกว่าเอาเดินเพื่อที่จะเดินหน้าสู่การปฏิรูปประเทศก่อนไปตกลงกติกาไปทำรายละเอียดอะไรที่จะนำไปสู่การเดินหน้าการขับเคลื่อนของประเทศแต่ว่าหลายคนก็ก็กลัวอาจารย์เพราะว่าประชาธิปไตยบ้านเรานะการเลือกตั้งมาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วก็พูดกันมาโดยตลอดเรื่องการปฏิรูปปฏิรูปอาจารย์แต่ว่าพอถึงเวลาจริงมันก็ไม่เห็นไปถึงไหนสักทีอาจารย์ก็จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเหมือนเดิม
ครับ เลือกตั้งจริง ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
อืม
คราวนี้คงมันจะต้องถอยกันเหมือนเราจะสร้างบ้านแล้วบอกว่าอาปลูกไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวแบบค่อยตามมาที่หลัง
นั่นน่ะสิอาจารย์
ผมก็ว่ามันคงไม่ใช่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับมันก็ต้องมีแบบออกมาก่อนแล้วถึงจะปลูกบ้านแล้วมันก็จะได้อย่างที่เราใจเราต้องการใช่ไหมครับหรือในเรื่องของเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับนักธุรกิจต่างๆบอกมาว่าจะเสียหายถ้าเกิดเป็นไปตามที่ประชาชนกำลังมองบอกว่ามันมีคอร์รัปชันกันกันหลากหลายมาก
ครับ อืม ครับ ครับ
วันนี้เราอาจจะต้องชะลอเศรษฐกิจเราสักนิดนึงแต่ถ้าเราปฏิรูปเสร็จนะครับเศรษฐกิจก็ดีการเมืองก็ดีอย่างนั้นไม่ดีกว่าเลยครับ
ครับอืมก็อาจจะเป็นอาจจะเป็นแนวทางอาจจะเป็นข้อเสนอหนึ่งซึ่งเข้าใจว่าหลายตัวคนอาจจะเห็นสอดคล้องอาจารย์คราวนี้อาจารย์ครับพี่ผมถามอาจารย์ตรงๆนะคือสถานการณ์ณขณะนี้ที่ใครก็ไม่มั่นใจเลยว่าวันที่สองตกลงจะเลือกตั้งได้หรือเปล่ามันเป็นเพราะว่ากองทัพไม่แสดงความชัดเจนที่ว่าอาจารย์นี่ถามอาจารย์ตรงๆเลยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กออกมาบอกว่าเจ็บคอพูดไม่ได้อาจารย์ฮะ
ครับ <laughs> ถามว่ากองทัพไม่ออกมาหรือเปล่าใช่หรือเปล่าผมว่าการดำเนินการในครั้งนี้
ครับ
ประชาชนเองเนี่ยทวงอำนาจอธิปไตยของเขาคืนมาซึ่งเราไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลยส่วนใหญ่จะทวงอำนาจมาด้วยด้วยปลายกระบอกปืนเพราะฉะนั้นวันนี้ทางทหารผมก็เข้าใจนะครับในฐานะที่เป็นข้าราชการเก่านะครับก็ก็ต้องมองดูว่าอะไรที่มันมันกำลังที่มันดีที่สุดแต่ถามว่าวันนี้มันยังมีคำตอบที่ชัดเจนไหมผมก็คิดว่าทหารก็คงรอระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วเขาค่อยๆตอบแม้ว่าวันนี้จะนับถอยหลัง
ครับ
ก็คิดว่าต้นปีใหม่อาจจะให้ไปเที่ยวปีใหม่กลับมาทหารอาจจะคิดใหม่แล้วก็มายืนอยู่ข้างประชาชนหรือเปล่า
อืม ครับมันจะถึงปีใหม่หรือเปล่าอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวยี่สิบสามเนี่ยก็จะเริ่มรับสมัครสสแล้วอาจารย์ระบบบัญชีรายชื่อหลายต่อหลายคนก็เลยกลัวว่าตกลงมันจะมีการเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนวันรับสมัครรับเลือกตั้งหรือเปล่าอาจารย์เรื่องกรณีของท่าทีกองทัพที่เตียนถามอาจารย์เพราะว่าดูเหมือนว่าคำพูดของผู้นำเหล่าทัพเนี่ยในซีกของทางรัฐบาลนะก็พยายามที่จะตีความหมายว่าเห็นด้วยกับแนวทางของรัฐบาลนี่ยังไม่นับรวมพลเอกนิพัฒน์นะที่ท่านพูดชัดเจนมากขณะที่ซีกของกลุ่มผู้ชุมนุมก็ดูเสมือนหนึ่งว่าผู้นำเหล่าทัพเนี่ยก็เข้าข้างในส่วนของกปปสของกลุ่มผู้ชุมนุม
เออ ครับ อ่าครับครับ
มันก็เลยกลายเป็นทั้งสองฝ่ายพยายามที่จะตีความว่าทหารเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าอาจารย์มันก็เลยทำให้ทุกคนยิ่งงงกันไปใหญ่ยิ่งผู้นำเหล่าทัพไม่ออกมาพูดให้ชัดเจนว่าตกลงจะเอายังไงสองกุมภาเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งมันก็เลยยิ่งทำให้ทุกอย่างมันดูจะไม่มีความชัดเจนเลยจนถึงนาทีนี้อาจารย์
ครับ ครับผมก็คิดว่าก็ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นความเป็นราชการเนี่ยมันยังมีอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรผีผามไปเลยทีเดียวขนาดเนี้ยก็คงไม่ได้ก็คงให้สถานการณ์เนี่ยมันสุกงอมก่อนเช่น
ครับ อืมครับ
จะปฏิรูปก่อนมันมีเหตุผลอะไร
ครับ
วันนี้อย่างรัฐธรรมนูญก็มีมาตราแปดหนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดเจ็ดเพิ่มขึ้นมาอีกผมคิดว่าตอนนี้เป็นการทำให้สุกงอมก่อนฝ่ายรัฐบาลอาจจะมีเหตุผลว่ายังไงก็ต้องเลือกเพราะฉะนั้นแต่ละฝ่ายก็จะต้องมีเหตุการณ์ที่มันจะต้องสุกงอมแล้วฝ่ายรัฐฝ่ายทหารเนี่ยคงจะเลือกเอาเหตุการณ์ที่ดีที่สุดน่ะมาดำเนินการเพราะว่าทหารบอกว่าเขาอยู่ข้างประเทศไทยใช่ไหมครับไม่ได้อยู่ข้างประชาชนหรืออยู่ฝ่ายฝ่ายรัฐบาลเพราะฉะนั้นเขาอยู่ฝ่ายประเทศไทยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องคิดให้หนักนะครับว่าไอ้คำว่าประเทศไทยเนี่ยที่เลือกเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
มันคืออะไร
ครับครับอาจารย์ มีมีสัญญาณหรือว่ามีอะไรที่มันกระตุกไหมฮะอาจารย์ว่าในช่วงสองสามวันนับจากนี้ไปก่อนถึงยี่สิบสามเนี่ยมันจะมีอะไรที่มัน คืออาจจะเป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วไปไม่อยากให้มันเกิดอ่ะในไม่ถึงขั้นมีเอาเอามีใช้กองกำลังอะไรนะอาจารย์แต่ว่ามันมีอะไรที่อาจจะทำให้การรับสมัครในวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ไหมอาจารย์
ผมคิดว่าวันนี้ถ้าทางฝ่ายกลุ่มของผู้ชุมนุมนะครับ
ครับ ครับ
ยังใช้หลัก อารยะขัดขืนอหิงสาอยู่ขนาดนี้
ครับ
มันก็ไม่สามารถจะดำเนินการอะไรได้แต่จะให้ดูวันนี้มันต้องดูทุกทุกชั่วโมงหรือทุกค่ำ
อืม
ว่าวันนี้นะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณจะออกมาพูดอะไรกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ อืม
แล้วจะทำและจะให้กลุ่มผู้ชุมนุมทำอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งก็ได้ข่าวว่าวันที่ยี่สิบสามหรือวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยอาจจะระดมกันออกมาอีกสักครั้งหนึ่งซึ่งก็ต้องดูเป้าหมายของเขาตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะคาดคำนวณไปข้างหน้าเลยทีเดียวมันก็อาจจะไม่ชัดเจนนักครับ
อ่า ครับ อืมก็เห็นมีข่าวแว่วๆมาจากฝ่ายความมั่นคงบอกว่า ยี่สิบสอง ระดมเข้ามาอีก ยี่สิบสาม จะไปปิดกั้นเลยไม่ให้คนไปยื่นใบสมัครสสระบบบัญชีรายชื่ออาจารย์นะก็ไม่รู้มันจะจริงไม่จริงอะไรยังไงนะแต่ถามอาจารย์คำถามสุดท้ายก็แล้วกัน
ครับ
ในสถานการณ์อย่างนี้ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยอาจารย์ควรจะต้องทำยังไงควรที่ต้องวางตัวยังไงควรที่จะ
ครับ
ตัดสินแบบไหนอาจารย์
เออผมคิดว่าวันนี้เออ แม้ว่าทางกลุ่มของผู้ชุมนุมจะอ้างว่ามีห้าล้านกว่าคนนะครับ
ครับ
แต่ก็คิดว่ายังมีกลุ่มประชาชนหลายคนที่ไม่รู้เรื่องเพราะจากการฟังวิทยุก็ดีทาง โทรทัศน์ก็ดีเนี่ยหลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับ
ผมคิดว่าถ้าคนที่อยากจะสนับสนุนก็ต้องฟังเรื่องราวให้ชัดเจนนะครับว่าเราจะสนับสนุนอะไรบ้านเมืองเกิดขึ้นมีปัญหาเกิดขึ้นในวันนี้มันใช่ไหม
ครับ
สำหรับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะอย่างที่คนเขาพูดขนาดนี้ว่าไทยเฉย มันจะต้องเฉยแล้วมันต้องเลือกข้างแล้วล่ะว่าเราจะเลือกข้างไหนคงไม่มีผิดไม่มีถูกแม้หลายคนเนี่ยบอกว่าเออวันนี้มันมี
อืมอืม
เทาดำเลย กับเทาเทา
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่แล้วอาจจะดำกับขาวก็ต้องเลือกให้ชัดเจนเลยนะครับว่าจะเลือกอยู่ฝ่ายไหนก็เอาให้ชัดเจนเลยเรื่องราวต่างๆมันจะได้ยุติกันสักทีหนึ่งแต่ถ้าคาราคาซังกันอย่างนี้ยังไม่แสดงความคิดเห็นออกมาไม่แสดงจุดยืนของตนเองออกมาอย่างชัดเจนเพราะว่าประเทศก็บอกแล้วอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน
อืม ครับ อืมอืม
คนที่ตัดสินใจคนสุดท้ายก็คือประชาชนนั่นเองนะครับ
ครับคือมันถึงเวลาที่ต้องแสดงว่าตัวเองในฐานะเจ้าของประชาธิปไตยเนี่ยต้องการแบบไหนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่
ครับ ครับเอาละฮะขอบพระคุณอาจารย์คัมภีร์นะครับวันนี้อาจารย์ครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์คัมภีร์ดิษฐากรนะครับก็เป็นอดีตรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเรียกได้